ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำนะครับ มื้อนี้อยู่จุดพิกัดอยู่ ใต้บ้านหัวโนนคือเก่าครับนี่ หมองเก่านี่ครับนี่ มามื้อนั้นน้ำอยู่ปุ่นที่พี่น้องปุ่นเห็นบ่ปุ่นมองลักปุ่นไกลๆปุ่น มามื้อนี้ขึ้นมาปีแล้วครับพี่ ขึ้นมาแล้วเห็นบ่ผมว่าแล้วนะครับฮอดทอพี่เห็นบ่ทอตัวนี้ <laughs> เอ้ย นี่ทอน้ำเพิ่นนี่ ว่าแล้วครับ มันยังบ่ทันได้เศร้าดิพี่น้องยังมาอีกครับนี่ มวลน้ำก้อนใหญ่มหาศาลครับ จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนน ว่าไงว่าอยู่ใต้คุ้มละวัดนี่แหละพี่น้องนี่แหละทางลงไปนี่เป็นสะพานสร้างใหม่ครับ นี่ครับ ท่วมแล้วครับปุ่นลงไปทางปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> มองเก่ามาเมื่อนี้แห่งหลายกว่าเก่าครับ มาครับยับมาทางพี่สิพาพี่น้องเลาะเบิ้ง มองหันมองนี่แน่ครับตามมาครับโอ้ยหลายคักน้ำมาครับตามมาครับ เบิ้งครับเบิ้งมุมสูงจังน้อยครับนี่ ยืนอยู่ท้องทอสูบ <laughs> ทอน้ำนี่ครับนี่ทอนี่เพิ่นคนมานี่เสียถนนนี่ผมยืนอยู่เทิงนี่ดินี่บ่นี่ นี่แหละน้ำขึ้นฮอดพี่แล้วครับพี่ พุ่นแม่น้ำไหม พุ่นแม่น้ำไหมพุ่นแม่น้ำไหม เอ้ยเป็นแต่นายมาเมื่อนั้นน้ำพระท่านฮอดพี่ พุ่นมาเมื่อนั้นน้ำอยู่บางพุ่นพี่น้องอุ้มอุ้มเห็นบ่พุ่น มองอุ้มอุ้มพุ่นละเห็นบ่ครับ นี่มามื่อนี้ขึ้นมาแล้วพี่ เพราะท่านหลายมือที่ไปน้อง ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นไวอยู่ครับ ตามฟังข่าวน้ำมันอยู่แถวนี้แหละครับอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าถ้าได้ลงไปฮอด เสฮอดหยังปานใดครับนี่แหละอยู่บริเวณ แถวบ้านหัวโนนนี่แหละน้ำอยู่เดี๋ยวนี้ครับนี่ น้ำไหลเป็นตะไน น้ำไหลเป็นตะไนพุ่นเด็กน้อยลูกหลานก็มาเบิ้งน้ำครับนี่ เอ้ยพุ่นแม่น้ำไหม เอาเบิ้งมุมสูงจังหน่อยครับ เบิ้งมุมสูงจังหน่อยพุ่นละลงไปทางพุ่นละครับพุ่น มาครับมาพี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ผมยืนอยู่ถนนได้ครับนี่ถนนเส้นนี้ครับ ถนนลงไปซี่ครับมองสะพานสางไม้ครับนี่ บัดนี้ถ้าอ้วยขึ้นมานี่เป็นบ้านหัวโนนนี่ครับ นี่ถ้าอ้วยขึ้นมานี่ครับนี่ใกล้ๆนี่ไหมครับบ้านไหม เดี๋ยวเห็นเฮี้ยนจะนี่เห็นบ่นี่ <laughs> น้ำขึ้นมาใกล้สิฮอดแล้วนี่ นะครับนี่ โอ้ยน้ำมาขึ้นไว้ขึ้นว่า มือนั่นอยู่พุ่นแม่มองอุ้มไม้พุ่นแม่พุ่นแม่มองพ่อมามือนั่นแม่ น้ำอยู่อุ้มนั่นแหละนั่น นะครับบัดนี้ขึ้นมาแล้วโอ้ย ขึ้นฮอดพี่เมดแล้วครับน้ำนี่ โอ้ยตานายตานาย น้ำไหล น้ำไหลน้ำเร็ว นะครับ อู้นเต็มไปหมดครับพุ่น เอา กันน่ะยางเบิ้งกันมันเป็นตะมืนล่มลงหนีปะ เอาหัวซักลงหนีปะนั่น เอาจุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนเด้อพี่น้องเด้อนี่ย่างอยู่ อันถนนเด้นี่ นี่น้ำอยู่ถนนครับนี่ เลิกลงเลิกลง เลิกลงเพียงหัวเข่าแล้วครับนี่ เพียงหัวเข่าแล้วใกล้จะขึ้นมาฮอดหำแล้ว <laughs> เบื้องน้ำพี่น้องพุ่น เอ้ยหลายคักหลายเนี่ย พุ่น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  เอาพาพี่น้องเบิ้งตะน้ำเลยช่วงนี้เขาบ่มีเบิ้งดอกเบิ้งตะน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลาะเบิ้งซะก่อนครับ พุ่นเบิ้งน้ำครับนี่ นี่ละพุ่นละขึ้นไปพุ่นละน้ำเข้ามาในป่าเลาะบ้านแล้วครับ นี่ท่อนี่น้ำก็ขึ้นฮอดแล้วนี่ ย่านท่วมอยู่เด้อท่ออยู่นี่ <laughs> ขนาดสองสั้นยังสิท่วมนี่พี่น้องพุ่น มาครับเลาะเบิ้งครับ จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนคือเก่าแล้วครับนี่ อยู่ใต้ คุ้มละวัดนี่ละ นี่เห็นบ่นี่ขึ้นไปนี่ก็เป็นบ้านหัวโนนครับนี่ นี่ขึ้นไปนี่ครับพุ่นพี่น้องกำลังมาเบิ้งน้ำ มาเบิ้งน้ำแกงสันตัว เอ้ย พุ่น แต่นายพี่น้องน้ำหลายคักปีนี้ไหม ขึ้นคักขึ้นแน่น้ำไหม นี่แหละยุดใต้คุ้มละวัดถนนลงไป สะพานสางไม้นี่แหละครับนี่ พุ่นละ พุ่นละถนนลงไปหมองสะพานสางไม้พุ่นละเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้วครับมีแต่ขี่เรืออย่างเดียวครับ ยางบ่ได้แล้ว เพียงข้อแล้วครับนี่ เอา พุ่น มาพี่น้องครับยับมาทางนี้จะไหมครับเลาะมาพี่ตะก้อนครับ เอาเลาะเบิ้งหันแน่มองนี่แน่ครับตามมาครับ มาพี่น้องเลาะมานี่นี่ถนนรอบบ้านเลาะอันทงหน้านี่ก็ท่วมนี่พี่น้องนี่ท่วมแล้วนี่ จนเพิ่นได้เอาเรือเข้ามาจอดพี่แล้วครับพี่ นี่ท่วมแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ลงไปนี่ก็ให้หน้าแล้วครับนี่ นี่ท่วมเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ตะนายตะนาย เอา มาพี่น้องย่างมา พาพี่น้องย่างเบื้องน้ำครับมื้อนี้ โอ้ยพุ่นละ โอ้เป็นตาไส้ด่างดีครับนี่ เดี๋ยวดิเป็นตาไส้ด่างดีปลาบ่อนหยาบหยาบ ปลาบ่อนหยาบหยาบใส่กุ้งสิถือดีตัวนี่ โอ้เบื้องน้ำพี่น้องพุ่นไหม พุ่นน่ะ โอ้ยปานทะเลอร่อยเลี้ยวไปใส่ก็ได้ นายศาสตร์นายเสแบง <laughs> เอา ว่าพี่น้องเลาะเบื้องน้ำ เมื่อใดก็เบื้องแต่น้ำซะก่อนละเฮามันบ่มีแนวเบื้อง นะครับเขาก็บ่มีเบื้อง เบื้องน้ำเบื้องในซะก่อน ขอบคุณพี่น้อง ผู้ติดตามครับ ก็สิเกาะติดสถานการณ์น้ำไปเรื่อยๆแหล้วครับซะก่อนครับ เบื้องน้ำครับนี่พุ่นน่ะ ขึ้นไปพุ่น พุ่นละเกี่ยวขึ้นไปพุ่นละ เอ้ยขึ้นมาฮอด ปลากล้วยไปแล้วนี่ปลากล้วยเพิ่นนี่ บัดทีนี้กล้วยกับน้ำบ่ถือกันดิพี่น้อง กันน้ำเข้ามามันเลี้ยงเฮ้ยมันตายหรือตะเกา ตายไว้คือหยังนี่ มันอัน ถือน้ำบ่ได้เนาะ พุ่นครับพุ่นลงไปทางพุ่นพุ่น นี่ท่วมแล้วย่างไปบ่ได้แล้วครับนี่เลิกแล้ว ลงไปห่างกะสิเพียงแอวพุ่นต้นนี่ ไปบ่ได้ครับ นี่ เอา พาพี่น้องเบื้องน้ำนะครับ จุดพิกัดอยู่ บ้านหัวโนนอยู่ใต้ บ้านหัวโนนใต้หมู่2นะพี่น้องครับนี่ นี่แหละอยู่ใต้ทั้งใต้หมู่2นี่ขึ้นไปนี่ป้าขึ้นไปนี่เป็นหมู่บ้านครับนี่ นี่ ขึ้นไปนี่เป็นหมู่บ้านแล้วครับนี่ เนี่ยเง่าไปน้ำทางพอละหมู่2เขาเอิ้นหมู่2ครับบ้านหัวโนนครับ นี่ลงมานี่แม่นทงไฮทงหน้า นะครับนี่ท่วมเรียบร้อยแล้วครับท่วมหมดแล้วครับนี่ บ่มีหมองเหลือจังหมองครับ ท่วมเรียบร้อยแล้ว เอา เฮ็ดจังไดท่วมแล้วก็เฮ็ดจังไดเนาะ โอ้ย แต่นาย น้ำโพดน้ำโพนี่ผมก็ยืนอยู่น้ำดินี่ครับนี่ นี่แหละยืนอยู่น้ำย่างผ้าน้ำไหมแล้วมั้งครับนี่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  ย่างมานี่ครับนี่ พุ่นละ ขึ้นไปพุ่นละ นี่ ต้นซ้ำสาไง ห่มเย็นดีเสือๆดีพี่น้องย่ามนั่นนอนเล่นดีไปแต่นายเดี๋ยวห่มนี่เนาะ นะครับ ปลากระบอนนี่พี่น้องใส่ด่างไปแต่ถือดีดี เนาะ พาพี่น้องย่างเบื้องน้ำครับ มากับพี่น้องนี่เปิ้นพากันมาเบิ้งน้ำแกงพี่น้องนี่พาลูกพาหลานมาเบิ้งน้ำถึงตัว เพิ่นน่ะโอ้ยไผแน่ล่ะนี่มาโพดมาโพดแต่นี่ ไผแน่นี่ไผแน่นี่ มาโพดมาโพดแต่นี่ทางบีกระไดพี่เบิ้งน้ำพาลูกพาหลาน ก็ไหนเบิ้งใกล้ๆก็ไหน <laughs> นี่เอา นี่ มาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งไปผัด นะครับนี่โอ้ยแต่อันซ่อนพี่น้องพุ่นแม่พุ่นแม่
มาอันพาหลานมาเก็บผักบุ้ง
พาหลานมาเก็บผักบุ้งพุ่นเด็กน้อยแล่นอยู่เทิงพุ่นกระพองนั่นครับ เอา บ่มีแนวเบิ่งเบิ่งแต่น้ำละพี่น้อง เบิ่งน้ำซะก่อนช่วงนี้ เขาก็เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับพุ่น โอ้นพุ่นล่ะเต็มไปหมด มื้อนั่นมามื้อนั่นอยู่พูนฝากลักลงไปพุ่นครับพุ่น อยู่หลักพุ่นละฝากลักมามื้อนี้ขึ้นฮอดพี่แล้วครับ เอา จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนน ตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีคือเก่าเหรอครับ โอ้ยตานาย ตานาย เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงบึงพระลานชัย2ครับฝากไว้ในพี่น้ำน้องสุขุสุขคนครับให้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอาหวัดดีครับหวัดดีครับ